สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ โดยผมชันชัยนะฮะสำหรับวันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศเป็น กลางคืนบ้างนะครับในการพูดคุยเรื่องราวของรถบรรทุกนะครับก็ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับ ดรีม มอเตอร์ ก็มีรถบรรทุกอีกหนึ่งคันที่จะมาบอกเล่าให้กับหลายๆท่านที่สนใจในเรื่องราวของรถบรรทุกนะฮะแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านที่คอยติดตามในช่องของ ดรีม มอเตอร์ นะฮะสำหรับรถคันนี้เป็น Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ปีที่จดทะเบียนก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความยาวของกระบะนะครับอยู่ที่สเปคของเขาก็คือ ห้าเมตรหกสิบ เซนแล้วก็ <coughs> ลักษณะพิเศษของรถคันนี้ก็คือติดเครนนะครับส่วนรายละเอียดในเรื่องราวของเครนน่ะก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีหลังพร้อมกับกระบะนะครับในส่วนของหัวเก๋งผมขออนุญาตพูดคุยก่อนนะครับสภาพโดยรวมๆของหัวเก๋งก็มีการอาบน้ำมาแล้วหนึ่งรอบนะครับจากเจ้าของเดิมเขานะฮะก็คือพ่นสีมาทั้งหัวแล้วล่ะแต่ผมเช็คดูทุกอย่างแล้วนะครับอุบัติเหตุหนักไม่มีนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คทุกอย่างของรถคันนี้ยังเป็นเส้นเดิมอยู่ยังเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามีการ พ่นสีมาหนึ่งรอบน่าจะเป็นการเคลมมาจาก อู่นะครับแล้วก็ภาพรวมๆของหัวเก๋งภาพรวมก็จัดได้ว่า อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานกันชนก็มีแต่ง โครเมียมมาเปลี่ยนเป็นกันชนโครเมียมมาแล้วก็แต่งซิ่งนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนแก้มเป็นโครเมียมแล้วก็กระจกเป็นชุดแต่ง <coughs> เป็นชุดแต่งโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีดาบอีกแล้วนะครับอันนี้ดาบอยู่ที่ ก้านปัดน้ำฝนนะครับภาพรวมๆของหัวเก๋งเนี่ยจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่ ปองๆทั้งหัวนะครับเคาะตรงไหนก็รู้สึกว่าจะบางนะครับไม่ได้หนาเลยนะครับในส่วนของภายในเดี๋ยวให้น้องเขาพาดูนิดหนึ่งนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างในส่วนของภายในห้องโดยสารเชิญน้องเกินครับ
อ่าตัวภายในก็จะมืดนิดนึงครับ แต่ว่าอุปกรณ์นี้ยังดูสวยงามหมดทุกชิ้นงานครับผม ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูพื้นเบาะ แผงประตูหน้าปัดคอนโซลผ้าหลังคา แล้วก็ตัวเก๊ะเก็บเอกสารด้านบนครับ ยังอยู่ครบทุกชิ้นครับ ไม่มีขาดตกบกพร่อง อ่า ไอเดือนไมล์นี้จะวิ่งอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรครับผม แต่ไม่มีแบตเตอรี่ก็ ไม่ให้ดูได้ครับ แต่พื้นนี้ยังดูสวยอยู่เลยครับ
ครับ
ครับผม
อ่าภายในทุกอย่างก็ยังดูเรียบร้อยน้องเกินเนาะ
ยังดูเรียบร้อยหมดทุกอย่างครับ สติกเกอร์ กรอบประตูก็ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างครับ
ครับ ปองปองทุกรายการแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระจกไฟฟ้าแล้วใช่ไหมน้องเกิน
อ่า ใช่ครับ
อ่ารุ่นนี้เป็นกระจกประตูไฟฟ้าขึ้นลงทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้จะมีแอร์แบ็กแล้วนะครับก็คือรุ่นปีหกสองนะครับพิเศษนิดนึงนะฮะสำหรับรถคันนี้เนี่ย เมื่อสักครู่ผมเรียนทุกท่านไปว่าเป็นรถหกล้อติดเครนนะครับเครนตัวนี้นะครับลงเรือมาจากญี่ปุ่นแล้วก็มาขึ้นที่ท่าของ ดรีม มอเตอร์ เลยนะครับ เครน ทาดาโน่นะฮะ แซด อาร์ ส สามหกสี่ นะครับก็คือ สามจุดหก ตัน สี่ ปลอก สาม ชักนะฮะเครนตัวนี้ หลังจากที่ผมรับมาจากเรือเขาแล้วเนี่ยนะครับก็มาที่ดีมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือเราทำการล้างแล้วก็เก็บสีใหม่ทั้งหมดใช่ไหมน้องเกินเครนตัวนี้
ใช่ครับหมดทั้งตัว
ครับ เก็บใหม่ทั้งตัวเลยมีการขัดการแต่งเพราะว่าของที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะมีตำหนิบ้างนิดๆหน่อยๆถูกไหมน้องเกินในส่วนของสีนะแต่ในส่วนของสีเนี่ยเราทำในมาตรฐานเดียวกันกับทำสีรถยนต์เลยนะครับก็คือพ่นสีเสร็จแล้วก็เคลือบด้วยแลกเกอร์อีกชั้นหนึ่งแล้วก็สติกเกอร์ทุกอย่างเราดูแลให้เรียบร้อยนอกจาก ทำสีเสร็จนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดรีมมอเตอร์ก็ทำการเช็คระบบของเครนทั้งหมดนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเช็คอะไรไปบ้างระบบของบูมนะครับที่อยู่ บูมที่อยู่ด้านในเนี่ยเราเช็คหมดทุกรายการนะครับว่ามีวาล์วตรงไหนรั่วไหมมีน้ำมันจุดรั่วของน้ำมันไฮดรอลิกไหมที่อยู่ข้างในเนี่ยเราเช็คให้หมดนะครับสาย safety ทุกอย่างเราก็ตรวจให้นะครับสำหรับเครนตัวนี้แล้วก็กระบอกโช้คตัวนี้มี O-ring รั่วไหมนะครับสายไฮดรอลิกทุกอย่างเราเช็คทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะ ให้เกิดความเชื่อมั่นในการใช้งานว่ารถที่ออกจาก Dream Motor ไปเนี่ยระบบของการใช้งานทั้งหมดต้องสมบูรณ์แบบกล่องหัวใจเป็นยังไงบ้างนะครับ control ทุกตัวทุกจุดนะครับเราเซตทุกอย่างให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ติดตั้งโดยทีมงานของ Dream Motor ของเรานะครับตามมาตรฐานของ Dream Motor มาตรฐานของ Dream Motor อยู่ตรงไหนครับก็คือความพึงพอใจของลูกค้าแล้วก็การใช้งานที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยนะครับจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของ เครนตัวนี้ก็คือเป็นขาสลับทุกท่านเห็นไหมครับ เวลากางขาออกมาเนี่ยถ้าเป็นรุ่นขากลมนะครับที่เป็นขากลมธรรมดาเนี่ยเครนจะอยู่ประมาณนี้เวลากางออกมานะฮะถ้าสมมติว่าเป็นขาสลับเนี่ยจะยาวออกมาอีกประมาณฟุตกว่าๆนะฮะแล้วแล้วก็จะเป็นขาเหลี่ยม ระบบทุกอย่างของของขาเครนนะครับก็ถูกเช็คโดยทีมงานของเราทั้งหมดนะครับใช่ไหมน้องเกินเช็คเองเลย
เช็คหมดทุก
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเช็คเสร็จมันอาจจะมีคราบสนิมอะไรบ้างเราก็ขัดออกแล้วก็ พ่นสีดำแล้วก็ทาด้วยจาระบีอย่างดีเลยนะครับทุกจุดนะครับบูมเราก็ทาด้วยจาระบีอย่างดีตะขอพับทุกอย่างเราเช็คหมดสลิงนะฮะเช็คว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไหมหลังจากที่เราตรวจเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานสบายใจได้เลยนะครับในส่วนของเครนทั้งหมดเลยทั้งตัวเลยเนี่ยตอนนี้พร้อมหมดทุกรายการในการใช้งานน้ำมันน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนยังน้องเกิน
เปลี่ยนใหม่ทุกชิ้นครับผม
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เช็คปั๊มเช็คปั๊มให้เรียบร้อยว่าปั๊มของเครนเนี่ยสภาพเนี่ยณตอนนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับกระบะลูกนี้ใหม่หรือเก่าครับน้องเกิน
ต่อใหม่ทั้งลูกครับผม
ต่อใหม่ทั้งลูกเลยนะครับเป็นไงข้างหลังเท่ไหม ข้างหลังเท่นะใส่ไฟ
อ่า
แอลอี
ตัดลายนิดนึง
ดี แล้วก็มีกันชนเสริมข้างหลังด้วยแล้วก็มีแม่เพี้ยนลาย น่ารักน่ารักนิดนึงสำหรับวัยรุ่นนะครับแผงข้างทางเราเนี่ยจะเน้นอยู่ที่สูงแค่สี่สิบเซนนะครับเราจะไม่ใช้แผงสูงมากเนื่องจากเวลาลูกค้ายกขึ้นลงเนี่ยจะได้ไม่ต้องหนักมากนะครับแล้วก็ <coughs> โหลดน้ำหนักตัวของตัวรถให้เบาด้วยแล้วก็ แลดูสวยงามสี่สิบเซนน้องเกินมาสวยไหม
เท่านี้ผมว่าพอดีนะ
ไม่ว่าจะเป็นสิบล้อหรือหกล้อพวกเราใช้สี่สิบหมดนะ
ไม่หนัก ใช่ใช้มีสี่สิบเซนเท่านั้น
ใช้สี่สิบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ความยาวของกระบะเนี่ยอยู่ที่สี่เมตรเก้าสิบเซนนะครับคือพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ความกว้างของกระบะอยู่ที่สองเมตรสามสิบเซนนี่คือกระบะมาตรฐานที่เราทำกันแล้วก็ใช้งานกันอยู่ในส่วนของ ดรีม มอเตอร์ นะฮะนี่คือกระบะใหม่แล้วก็อีกที่สำคัญก็คือมาตรฐานของ ดรีม มอเตอร์ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงล่างรู้สึกน้องเกินจะเป็นคนทำเอง
ก็
ใช่ไหมไหนลองเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำอะไรบ้าง
ทุกคน เอาคันนี้เปลี่ยนเยอะครับ ระบบช่วงล่างมีสลักหูแหนบ
ครับ
ตรงเตงแหนบหน้าแหนบหลัง
ครับ
ครับแล้วก็มีดุม ล้อหลังซ้ายขวาที่เกิดการสึกหรอแล้ว
อืม
แบบว่ากินเป็นร่องเราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมด
ครับ
ซีลลูกปืนล้อเราเช็คให้ใหม่หมดจาระบีลูกปืนซีลเราเปลี่ยนให้ใหม่ทุกตัวไม่ว่าล้อหน้าล้อหลังเราเปลี่ยนให้ใหม่หมด
ครับ ครับ
ทุกชิ้นครับผม
แล้วผ้าเบรกเราได้เช็คไหม
ผ้าเบรกเราเช็คให้ครับล้อ
อ่า
ยังเหลือเยอะอยู่อ่า
ยังเหลือเยอะใช่ไหมครับแล้วก็ยางยางหลังนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะ
ครับ ยางหลังนี่ใหม่เอี่ยมครับแต่เป็นเอ่อยังดูสวยสวยงามอยู่
ยังไม่ได้ใช้งาน ครับเปลี่ยนแล้วลูกค้าก็นำรถมาส่งเรานะครับยางหน้าก็เต็มถูกไหมน้องเกิน
ใช่ครับเป็นยางจีน ยางหน้าก็ยังเต็มครับ
แล้วระบบคลัตช์ทำอะไรไปบ้าง
ระบบคลัตช์เราเปลี่ยนให้ทุกชิ้นครับแผ่นคลัตช์
ครับ
ลูกปืนคลัตช์ลูกปืนปลายเกียร์เปลี่ยนให้ใหม่หมดครับคันนี้
ครับ ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทุกอย่างครับระบบคลัตช์
ตอนนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานของเหลวล่ะ
ของเหลว ของเหลวนี่เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายกรองเครื่องกรองโซล่าเปลี่ยนให้ใหม่ น้ำมันไฮดรอลิก
มีอะไรไหมที่ยังไม่ได้เปลี่ยนของเหลว
ของเหลวนี้น้ำยังไม่มีแน่นอน
ไม่มี ครับเปลี่ยน
อ่าเดี๋ยว
เปลี่ยนครบเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนครบเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดแล้วนะครับทีนี้เรามาดูห้องเครื่องกันนิดหนึ่งอ่ะน้องเกินพาดูห้องเครื่องนิดหนึ่ง นะครับสภาพของเครื่องยนต์เห็นไหมครับ
เครื่อง สภาพ
สภาพโดยรวมๆนะฮะโอ้ สวยงามมากนะครับเนี่ย
ยังแห้งอยู่
เครื่องคันนี้วิ่งไปอยู่สี่แสนกว่าโลนะครับแล้วก็ ลูกค้าขับอยู่คนเดียวนะครับตั้งแต่ออกป้ายแดงมารถคันนี้นะครับ สวยมากสภาพรถโดยรวมๆนะครับ
ครับ ระบบ
หัวเก๋งทุกอย่างเป็นไง
สายพานนี้เปลี่ยนให้ใหม่ครับเนี่ยใหม่ๆเลยครับผมเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้นี่
สายพานเปลี่ยนยัง อืมสายพานเครื่องยนต์
แล้ว ฟรีปั๊มก็เพิ่งผมเพิ่งเปลี่ยนให้เพิ่งใส่เพิ่งใส่ให้ใหม่
อ่า ใส่น้ำยาให้เรียบร้อยถูกไหม
ใส่น้ำยาให้ใหม่เรียบร้อย
นะครับเนี่ยภายในด้านล่างของหัวเก๋งเห็นไหมครับ
ด้านล่างก็ยังแผ่นกันร้อย
ทุกท่านเห็นไหมครับแผ่นไฟกันร้อน
ยังสวยไม่มีรอยฉีกขาดครับ
อืม
ตะเข็บนี้โอ้ไม่ต้องพูดถึง ยังสวยอยู่ให้ลูกค้าดูเลย
โรงงานมายังไงอย่างนั้นอยู่ใช่ไหม
ยังไงอย่างนั้น
ครับ
เนี่ยกันสนิมก็
อันนี้กันสนิมที่โรงงานมา
แทบไม่โอ้ยังยังดูสวยอยู่
ครับเดี๋ยวให้ดูหลังเครนนิดนึงเห็นไหมครับเวลาทำสีเนี่ยผมจะรื้อออกหมดเลยนะพวกเนี้ย คือเราจะไม่ได้ล้างๆน้ำลูบๆแล้วก็พ่นสีไม่ใช่เราจะยกออกมาหมดเลยอ่า
โทน
control ทั้งหมดเนี่ยนะครับคือยกออกมาแล้วก็
เนี่ยสลัก control ก็เปลี่ยนให้ใหม่ยังดูเปลี่ยนครับสลัก control เนี่ย
เปลี่ยนไหมเนี่ย เปลี่ยนเนี่ยสลัก control เนี่ยนะ
ครับผมสลัก control แล้วก็เนี่ยจอยาวๆเนี่ย
อ่า เนี่ยตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็เปลี่ยนทำใหม่จะได้แน่นๆถูกไหม
ทำใหม่ครับ ใช่ครับทำใหม่ครับ
ตอนนี้ปึ๊กเลยเนี่ยคือเช็คระบบหมดนะครับแล้วก็ระบบสายไฟเราก็ไล่หมดใช่ไหมน้องเกิน
สายไฟไล่ให้ใหม่หมดครับรื้อใหม่รื้อออกมาแล้วก็
เช็คใหม่หมดเลย ครับ
ทำสีค่อยประกอบกลับเข้าไปใหม่
นั่นแหละครับนี่คือมาตรฐานของ Dream Motor ที่ทำกันแล้วก็สาแหลกเราใช้เนี่ยเราจะใช้แบบ ฝั่งหนึ่งเป็นเกลียวอีกฝั่งหนึ่งเป็นหัวน็อตเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งหลายๆท่านถ้าอยู่ในวงการเครนนะครับจะเห็นว่าถ้าสมมติว่าสาแหลกส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันเนี่ยจะเกลียวล่างเกลียวบนใช่ไหมน้องเกิน
ใช่ครับ
แล้วก็ขันเข้าไปซึ่งข้อเสียของเขาก็คือ
กันเข้าไป มันจะคลายตัว
ใช้ไปนานๆมันจะคลายตัวแต่แบบนี้ก็คือเราเชื่อมหัวไว้เรียบร้อยล็อกไว้เลยแล้วก็เก็บข้างล่างให้อย่างดีแล้วก็มีการซับคัสซีให้อย่างดีโดยทีมงานของ Dream Motor ของเรานะครับ ระบบเครนเนี่ยเราขอติดตั้งเองนะครับเพราะว่าเรามั่นใจในทีมงานของเราว่าการติดตั้งของเครนเนี่ยเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับทุกอย่างทำเสร็จเนี่ยผมไล่เก็บสีดำเห็นหมดเห็นไหมครับเก็บความเรียบร้อยแล้วก็สติกเกอร์ทุกอย่างที่เป็นของขาเครนก็ยังอยู่ครบทุกอย่างสวยงามทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสบายใจได้เลยในส่วนของเครนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา <coughs> น้ำมันไฮดรอลิกทุกอย่างใหม่หมดแล้วนะครับรถพร้อมๆแบบนี้นะครับทั้งเครนทั้งตัวรถนะครับ Dream Motor ตั้งราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับราคาย่อมๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับก็เครดิตของลูกค้าแล้วก็ <coughs> เครดิตของลูกค้ากับ สถานะทางการเงินของลูกค้าเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่ายอดจัดเนี่ยจะได้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในส่วนของยอดจัดนะครับแล้วก็ สำหรับท่านที่ใจร้อนนะครับ ต้องการใช้แบบด่วนเลยก็เงินสดมาพรุ่งนี้ก็รับรถไปใช้งานได้เลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ที่เบอร์ของผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด โดยผมชาญชัยนะครับสำหรับรถตัวนี้จอดอยู่ที่ Dream Motor แล้วก็หลังจากส่งมอบรถให้ไปแล้วเนี่ยเราก็มีการรับประกันนะครับมีอยู่สามเรื่องหลักๆนะครับที่ในรถเครนเนี่ย Dream Motor ไม่ได้รับประกันก็คืออุบัติเหตุจากการใช้เครนน้ำแห้งน้ำมันเครื่องแห้งสามรายการนี้ผมขอยกเว้นนะครับอย่างอื่นนะครับหนึ่งเดือนเต็มทุกรายการสบายใจได้เลยครับเป็นอะไรขึ้นมาหลังจากรับรถไปกลับมาหาผมนะครับหลังจากรับรถไปหนึ่งเดือนเต็มนะฮะท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ของผมนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีรถที่ใช้แล้ว เกินความจำเป็นแล้วนะครับไม่อยากใช้แล้วก็ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับแต่ขอให้สภาพสวยๆแบบนี้นะครับถ้าสภาพรถเก่าๆแบบแบบอายุเยอะๆแล้วก็รถสภาพไม่สวยนี่ผมขอผ่านเลยนะครับไกลแค่ไหนเราก็ไปครับถ้ารถสวยนะครับก่อนที่จะจบการแนะนำในวันนี้ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่องของ Dream Motor นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกับน้องเกินสองคนที่ทำคลิปให้ บอกและก็แนะนำเรื่องราวของรถสวยๆให้ได้เห็นกันต่อเนื่องนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้พบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ